สวัสดีจ้า เจอแล้วนะคะพี่ๆค่ะ ปลา หนึ่งตัว หนูเอาขนมปังก่อนเด้อ นี่นะคะ จะให้โอ้ยมาใหญ่เลย อยู่ตรง อ๋อ แสดงว่าตรงนี้อุ่น เลยมาอยู่ตรงนี้กัน โอ้เธอทำไมได้กลิ่นขนมปัง มาเร็วแท้ ฉันขออนุญาตให้ปลานะ โอ้ยบินผ่านหน้าผ่านไปผ่านมา อะไรพวกเธอเนี่ย ไปกินกันเองเด้อ โอ้ยนี่ไงพี่ๆปลามาเยอะเลย ว้าว ได้ชิ้นเดียว เหลืออีกหนึ่งแผ่นนะคะแผ่นสุดท้ายแล้ว เจอแล้วนะ ปลา ขอให้ปลาก่อนเด้อ นกกินเยอะแล้วนะ นี่นะคะ ดูมาแวดขา ทำอย่างกับตัวเองเป็นแมว โอ้ยตรงนี้ยังไม่ได้กิน ตรงนู้นอีกนะคะ แต่แดดส่องอะไม่เห็นอะ ท่าน ก็กลมๆหมดแล้วจ้านะหมดแล้วขนมปังแปดแผ่น นกจะกินซะเยอะเลยนะปลาได้ประมาณสองแผ่นสามแผ่น นี่นะคะพี่ๆค่ะเนาะ ไปแล้วจ้านู่นด้วยนางสาร <laughs> คนปั่นจักรยานนะ ไปแล้วนะไม่มีแล้วนะเธอ หิวแล้วสิ ซื้อมาแค่หนึ่งแพ็คเองจ้า ไปละไปละไปแล้วนะจ๊ะ สนุกสนานเฮฮากันไปนะพี่ๆทุกท่านนะอุ้ยปลาตัวใหญ่มาก ดูท้องมันสิคะพี่ๆทุกท่านโอ้ใหญ่จริงๆเลย ตัวใหญ่มาก แล้วน้ำก็เย็นๆนะพี่ๆว่าอยู่ได้ไงก็ไม่รู้ นะคะกลับบ้านกันไปหาเจ้าแสบดีกว่าคิดถึงเจ้าแสบแล้วนะคะ อีกอย่างหนูก็ ซื้อนักเก็ตมาให้หนู <laughs> รู้ รู้ว่ามีขนมปังแม่บินมา <laughs> ฉันไม่มีแล้วเธอ ดูดูดู มีการไปบินรอไม่มีแล้วจะเธอค่ะ หมดแล้ว <laughs> รู้เรื่องนะรู้เรื่อง นกกับปลารู้เรื่องมากๆเลยนะคะ เมื่อกี้ตอนที่หนูเอาขนมให้ปลาเนาะขนมปังให้ปลานะคะ นกก็ เดินวนๆแถวขานะคะ เห็นแล้วก็อดใจไม่ได้ที่จะให้นะคะเนาะ ก็นั่นแหละค่ะ เราต้องให้ตามที่กำลังเรามีนะคะ ให้เกินกำลังเราก็จะ ไม่ดีอีก กลับไปหาเจ้าแสบกัน มีนักเก็ตด้วยนะ ซื้อนักเก็ตมาให้ลูกสาว เขาเจ้าแสบชอบมากเลย ไม่เหนื่อย ทางนี้ก็อ้อมไปทาง อ้อมทางนี้ก็ได้ ออกทาง หลังสวนเนาะ ทางซ้ายข้างขวาก็เป็นอพาร์ตเมนต์นะพี่ๆทุกท่าน เหนื่อย แต่แต่นักเก็ตให้เจ้าแสบ นักเก็ตไก่ กลับบ้านกัน แดดดีนะแดดดีมาก ไม่รู้ช่างทำไปถึงไหนแล้วนะคะ กินน้ำ ไปค่ะกลับบ้านกัน